กว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ มาอยู่ที่เดนมาร์กได้ทำงานได้เรียนจบ แล้วก็ได้หาเงินเป็นของตัวเองอย่างเป็นที่น่าพอใจทุกวันนี้มันก็คือมาจากภาษาเดนมาร์กนั่นเอง ใครก็ตามที่เพิ่งมาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆ หรือมี plan จะย้ายมาอยู่เดนมาร์กจงให้ความสำคัญกับภาษาเดนมาร์กเป็นอันดับหนึ่ง ขอย้ำเป็นอันดับหนึ่ง เรียนมาจากไทยได้ยิ่งดี ให้ความสำคัญกับมันให้มากที่สุด ให้มันเป็นงานหลักงานอาชีพหลักเลยคือเรียนภาษา เราจะเจอรางวัลที่คุ้มค่ารอคอยเราอยู่ คนที่ได้ใบอนุญาตพักอาศัยใหม่ ๆ นับไปจากนั้น หก เดือนจะต้องสอบภาษา Danskprøve A เอ ให้ผ่าน และหลังจากนั้นไปอีก สาม เดือนจะต้องสอบ Danskprøve A ทู ให้ผ่าน ถ้าเราสอบไม่ผ่าน เราเสี่ยงที่จะโดนเชิญออกนอกประเทศและยึดใบอนุญาตพักอาศัย แต่โชคดีที่ว่าประเทศเดนมาร์กมีคุณธรรมจริยธรรม เขาจะพิจารณารายบุคคลอีกว่าเฮ้ยถ้าไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะมาดูอีกว่าตัวเราเองเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนไหมบอดทางภาษาหรือเปล่า หรือว่าหูมีปัญหาการฟังหรือการมองเห็นอย่างนี้หรือเปล่า เขาก็อาจจะอนุโลมให้ และเขาก็จะดูสามีเราด้วยว่าสามีเรามีโรคร้ายไหม เป็นทุพพลภาพหรือพิการหรือเปล่า หรือว่ามีลูกอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอยู่ด้วยหรือเปล่า เขาก็อาจจะยกเว้นให้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราไม่ควรประมาทคำว่าอาจจะเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เราอาจจะถูกเชิญออกนอกประเทศ เพราะฉะนั้นเขาให้เรียนอะไรให้สอบอะไร เอาให้ผ่าน ตั้งใจเอาให้ผ่านเลยนะ เราจะได้ชัวร์ว่าเราอยู่เดนมาร์กได้แน่นอน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาระบุไว้เลยในใบสมัครใบอนุญาตพักอาศัย ว่าคุณสมบัติของเราเนี่ยที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยนอกจากจะเคยมาเดนมาร์กหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยแล้ว เราจะต้องแสดงความรู้ความสามารถด้านภาษาเดนมาร์กด้วยการสอบภาษานั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยที่อยู่ในกฎหมายของเดนมาร์กว่าเราจะต้องสอบผ่านในระดับ Danskprøve A เอ ทู ภายใน หก เดือนและ เก้า เดือนเนาะแล้วก็ต้องเข้าโรงเรียนภาษา นอกจากมันจะเป็นกฎที่เขาบังคับแล้วเนี่ยมันยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่สามารถให้ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นในเดนมาร์กสามารถบูรณาการตัวเองได้สื่อสารกับครอบครัวของแฟนเพื่อนของแฟนเราได้กับแฟนเราได้เนาะแล้วสามารถที่จะเอาเป็นเครื่องมือในการไปเรียนต่อแล้วก็การไปหางานด้วยกอบโกยเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาเดนมาร์กสำคัญที่สุดเลย แล้วคนเดนมาร์กเขาจะให้ความสำคัญมากกับคนต่างชาติที่เข้ามาประเทศเขาเขามีความคาดหวังว่าเราต้องเรียนภาษาเขาเราต้องสื่อสารด้วยภาษาของเขาเขามักจะเปรียบเทียบอยู่เสมอว่าใครพูดดีใครพูดไม่ดีโอ้อยู่ที่นี่ตั้ง สามสิบ ปียังพูดไม่ได้เขาก็จะมองเราไม่ค่อยดีนะแต่เรื่องนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญคือมันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถที่จะเอาไปกอบโกยเงินในอนาคตและสร้างอนาคตตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเรียนภาษาเดนมาร์กมาจากบ้านเลยนะมาจากไทยเลยถ้าทำได้แล้วให้ความสำคัญกับมันเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษมาล่วงหน้าจะเรียนได้หรือเปล่าจะยากหรือเปล่าทุกคนทำได้ ตั้งแต่เราเรียนมามาอยู่เดนมาร์กสิบปีเรียนมาเกือบตลอดชีวิตที่อยู่ที่นี่เนี่ยไม่เคยมีปัญหาในการสอบภาษา ไม่เคยมีปัญหาในการสอบใบขับขี่ หรือเรียนมาสองเอกสองสาขาเราไม่เคยมีปัญหาในการสอบสักครั้ง ถามว่ามันเกิดจากความเก่งหรือเปล่า ไม่ใช่ มันเกิดจากความพยายาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยความมุ่งมั่นความตั้งใจว่าฉันจะเรียนจบเร็วๆเพื่อฉันจะไปกอบโกยเงินฉันจะหาเงินนี่แหละคือ motivation อันดับหนึ่งของเรานะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเทคนิคในการเรียนว่าเราจะหาเทคนิคยังไงให้เราจำเร็วเข้าใจเร็ว และอันสุดท้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายก็คือการโฟกัสอย่างมีเป้าหมายเอาทีละเรื่อง และเราเชื่อว่าทุกคนเรียนได้